สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่อง ผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆ มาฝากมาบอกมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงโพสต์ของคุณสุนทรรักรงนะครับผมว่ามาพูดเรื่องราวอะไรกันบ้างนั่นเองก็คือมาขอชี้แจงข้อสงสัยของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนั่นเอง เพื่อที่จะให้ความกระจ่างความชัดเจนเป็นข้อดังข้อดังต่อไปนี้นี่เองครับ ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มาดูที่คำถามแรกกันเลย ชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือบัตรสีชมพูเข้าร่วมโครงการได้หรือไม่มีคำตอบก็คือ มติครม.เมื่อ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ ซึ่งบัตรสีชมพูสามารถเข้าร่วมโครงการได้เหมือนระยะแรก แต่ระยะที่สองกลับมีความเห็นประประกอบมติครม.จากสำนักงบประมาณให้จ่ายเฉพาะชาวสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ หรือบัตรสีเขียว การแก้ไขมติคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มอบหมายให้ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย และกรรมการที่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวสวนยางจำนวน สี่ คนเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รวมทั้งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เพื่อให้แก้ไขปัญหาความไม่ชัดเจนกรณีบัตรสีชมพู ซึ่งท่านจุรินทร์รับปากว่าจะเชิญผอ.สำนักงบประมาณมาพูดคุยหาข้อยุติและเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน เพราะพี่น้องชาวสวนยางทุกคนรอคอยเงินชดเชยประกันรายได้ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของทุกๆคนนั่นเองครับ มาที่คำถามข้อที่สอง คณะการทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงมีวิธีการทำงานอย่างไร คำตอบก็คือ คณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงทำงานตามมติครม.ที่ให้กำหนดราคากลางอ้างอิงทุกสองเดือน ดังนั้นเมื่อมีการประชุมคณะทำงานเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงใช้ราคาอ้างอิงตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม หกสิบ วัน โดยมีหลักเกณฑ์เหมือนโครงการระยะที่หนึ่งทุกประการนั่นเอง มาที่คำถามข้อที่สามว่าทำไมส่วนต่างชดเชยประกันรายได้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงน้อยกว่าโครงการในระยะที่หนึ่ง คำตอบก็คือเพราะราคายางในปัจจุบันตามโครงการระยะที่สองมันสูงขึ้นกว่าราคายางตามโครงการประกันรายได้ในระยะที่หนึ่งนั่นเองและถ้าราคากลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้เช่นยางแผ่นดิบรัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายเงินในส่วนนี้สำหรับยางแผ่นดิบนั่นเองมาที่คำถามข้อที่สี่เงินจะโอนเมื่อไหร่คำตอบก็คืออันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ครับแต่คงอีกไม่นานเพราะต้องรอให้มีความชัดเจนกรณีบัตรสีชมพูที่ท่านรองนายกจุรินทร์กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหากับสำนักงบประมาณแต่ขอยืนยันว่าทุกฝ่ายพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไม่ให้พี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพูถูกละเมิดสิทธิ์เพราะ เฟสแรกเคยได้เงินชดเชยมาแล้วและมีทะเบียนภายใน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะต้องได้รับสิทธิ์ตามมติครม.รวมถึงคนกรีดยางบัตรสีชมพูด้วยนั่นเอง มาที่คำถามข้อที่ห้าสุนทรเหนื่อยไหม ที่ต้องกลายเป็นกันชนรองรับอารมณ์ของทุกฝ่ายโดยเฉพาะกรณีที่มีพี่น้องชาวสวนยางบางคนเอาแต่ใจเห็นแก่ได้โวยวายโดยไม่รับฟังข้อเท็จจริงและไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกอย่างไรคำตอบก็คือผมเป็นคนครับย่อมมีความรู้สึกบ้างแต่ผมอดทนเพราะเข้าใจหัวอกของคนรอและเข้าใจได้ว่าการรับรู้ของชาวสวนยางแต่ละคนมีไม่เท่ากันแม้จะถูกด่าบ้างแต่ผมไม่โกรธเพราะผมไม่ใช่ผู้มีอำนาจเด็ดขาดในการจัดการเรื่องนี้และคงเป็นเพราะพี่น้องชาวสวนยางบางคนคงเข้าใจผิดว่าทุกอย่างคงจบได้ที่ผม ไม่ใช่นะครับสุนทรแค่อาสามาเป็นไปรษณีย์ระหว่างความทุกข์ของพี่น้องชาวสวนยางกับอำนาจรัฐแค่นั้นเองแต่ผมจริงใจและตั้งใจจะพาพี่น้องชาวสวนยางข้ามหุบเหวแห่งความทุกข์นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณสุนทรรักรงค์ได้มาชี้แจงได้มาแถลงไขให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกๆท่านได้รับรู้รับทราบข้อเท็จจริงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณโพสต์ของคุณสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับชอบคลิปนี้ช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไป